จังได
เป็กบ่เป็นค่ะ กินได้อยู่แต่บ่กินเป็ก พี่น้อง
คนหู
พ่อใหญ่อวดกินดูเหรอที่ใจเล่าหลายเด้อปะ
โอ้ยพี่น้อง
คือไปแย่งมาถึงสองเทียให้ฮอดกินดูนี่นะผมก็ได้
แล้ว
มื้อเช้าเทื่อนึง
ค่ะพ่อพี่น้อง
เอาผักนี่ทำทางหมด
โอ้มีมีมีเศษวนพร้อมว้าย
เอาหลานเนาะว่า
เสิร์ฟพร้อมค่ะ
เจ้ามึง
เอาผักอันนี้มาจะเฝ้าเอาไปหั่นล่ะ
พี่น้องมึง
พี่น้องแซ่บก็แซ่บ
หมอหมอเลยครับบ่
นี่ก็เสิร์ฟพร้อม
ซอยกันซอยเอากันซอย
จ้า
ที่มันจะบอกว่าเรียกเอาเท่านั้นล่ะ
ปลาล่ำก้นแก้วเนี่ยเด้อปลาล่
มาอย่าเพิ่ง
แม่ถุงตับถุงใหม่ที่ไว้ในตู้เย็น เครื่องในไปของได้ละ
ำคุณคุ้มคุ้มอยู่
ติ๊ก
ลาบแล้วมันหันคนหา
เอออะไรส่วนหมูแรมของ
อันนี้มันหยังมันเที่ยเอาข้างไหนเพิ่นทำแบบ
ได้
เออโมมันทักไว้พี่ออกแล้ว
นี่เอาเกียงมานั่นนี่ก็ได้มั้ง
เอาเอาเอาไป ตาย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 
นั่นเด้ก็ลงมาใกล้ๆอีกอืม
คนเคยพวกมาใหม่กันนี่ บ้านน้องแต่
เออคนมาถูกน้ำแรง ใช่ใช่มันอ้างอยู่มันเป็นใส่ ใส่
เขาอ้างอันอ้างค่ะผมมาใส่สีเลยเห็นมันแล้วผู้ชายลง มันเอาลงมาถาม
กินเป็นเบิดสิ
หลายอย่างนั้นเป็น
มันหยาบ ได้แหละมันหยาบ มันมาแม่นหมองก็มันหมองแกนๆมันแท้
แกนก็กินมาแล้วล่ะ
ตั้งหัวจังหมองกินแต่คน
พวกไปเอาเขายังหูก็เจ้า
เอาลาบอีกบ่นี่แขก
เต้ากินตรงมันนี่นี่ ลูกตับ
เนี่ยคือบ่แบ่งไว้นั่นหมู่เพิ่นนี่เนี่ยนั่นแหม่ ยายดอแบ่งไว้เขาลาบอีกเนี่ยนั่น
ไม่ให้ข่อยลาบ ไหน
โอ้นี่ยาย อันไฟกับพ่อพุ่มปูนี่
คนบดเอาซะล่ะ
ไม่ต้องแบบมาฟักยาก
อย่าถามหาคนซอยเด้อค่ะ ตอน
มันเสียง ว่าตอนใหญ่ แม่ป้าน้ำแม่
เออจะว่าสิขอน้ำเพิ่นไปถ้าให้ ก็กินกับท่านทาเป็นอย่างดี ตุ้ยกับตุ้ยแก้วพร้อมตัว
โอ้ยน้ำลายแตกค่ะ ซอยไปน้ำลายแตกไปสินน้ำค่ะ โอ้ยเบิ่งนะ สวยมาก แต่ไฟบอไฟบอพอค่ะพี่น้อง
อันนั้นแหละข่อยก็จะกินก็
แจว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  ทดสอบทดสอบ
โดนก็ท่านคนน่ะเฮ็ดบ่ได้ ใช่นี่แก้มเนี่ยก็หนา
อยากกินบักไข่หลังเหรอคะ
มีคนเห็นกู ลาบแล้วนั่นแซ่บๆมันน่ะ ช่วยให้ เห็นไหมแป๋วบอก
ก็เอิญมันมา
บอกว่า เราซื่อๆมันเห็นอีปูนกิน
อันอันลวกว่าจ้า ลวกลวกจะลวกให้ ลวกหมดนี่ไหมลูก เพื่อมีคนจะกินด้วย เอาเอาอีกไหมนี่ที่จะดิบ อันนี้เอาไว้
แกเป็นลวกสูงแห้ง
แล้วมันกิน
ว่าแม่น
นั่นได้จังได
เป็กบ่เป็นค่ะ กินได้อยู่แต่บ่กินเป็ก
น้องเป็นคนหูผู้ดี
พ่อใหญ่อวดกินดูเหรอที่ใจเล่าหลายเด้อ
กินหมูกินสองเดือน
โอ้ยพี่น้อง
คือเป็นแม่มาถึงสองเดือนฮอดกินหนูนี่นะเพิ่งก็ได้ มื้อเช้าเทื่อนึง
หัวเมาเมียเมาก็เลยก็จ้างมันนั่งไปตัวนี้
เป็นคืองานบอก
อันนี้เก๋เพื่อกินดี
มีแต่บอกยศเอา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 เที่ยวโปกเอาโปกเอาบอกยศสี่หารอบเลย
อันค่อยนั่นสี่รถกินก่อนค่อยกิน
เดี๋ยว ไปทาถุง พ่อ
โอ้เผ็ดมาก
สิบถุง
โอ้ย
หวาน เนื้อหวานมาก
ใส่ลาบ
โอ้ my god
โอ้ นี่เด้เมื่อไปเทศกิน
ยังยังมากเลยเนี่ย
เออ
ดีดีเดียว
น่ากินจังเล
แซ่บครับพี่น้อง
เอาผักม้วนเขานี่เอาผักนี่ทำทำม้วนเขา
โอ้มีมีมีเศษวนพร้อมว้ายผักขึ้นไทย
เอาไปพากันเอาพี่ พี่นะมันหมดได้
เอาหลังนะว่า
เสิร์ฟพร้อมค่ะ
เดี๋ยวมึง
เอาผักอันนี้มาจะเฝ้าเอาไปหันละ
พี่น้องมึง
พี่น้องแซ่บก็แซ่บ
หมอหมอเขา
กำลังสิให้อันนั้นหมอทางอันนั้นสกลนครนี่กำลังสิให้สร้างภาพอยู่เดี๋ยวนี้
อร่อยพักพักแบบอร่อยอร่อย
เพิ่นก็นั่งยิ้มให้ก็นั่งไก่อร่อยค่ะ